หมาดำเล่าเรื่อง ขอพาท่านผู้ฟังย้อนอดีต ไปสัมผัสกับเรื่องราวแปลกประหลาดชวนพิศวง ที่ถูกถ่ายทอดจากปากของคุณยายดาว หญิงชราวัย 70 ปี ที่มักใช้เวลาว่างถ่ายทอดเรื่องราวสมัยที่ท่านยังเด็กๆ ให้ลูกหลานฟังอยู่เสมอ ในช่วงที่ยายดาวเรียนอยู่ชั้นป.4 ใต้ถุนเรือนของยายดาวจะเต็มไปด้วยคอกควายที่พ่อของยายดาวแกเลี้ยงไว้ ซึ่งชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนในสมัยนั้น นิยมเลี้ยงควายไว้ใช้เพื่อทุ่นแรงในการทำไร่ทำนา หากแต่บ้านของยายดาวจะแตกต่างจากบ้านของชาวบ้านทั่วไป ด้วยพ่อของยายดาวแกได้เลี้ยงม้าไว้สำหรับขี่ไปทำธุระที่ต่างอำเภออยู่อีกด้วย เป็นอันว่ายายดาวเมื่อกลับจากโรงเรียนก็ต้องกลายเป็นเด็กเลี้ยงควายและเลี้ยงม้าไปพร้อมๆกัน เช้าของวันเสาร์ยายดาวหรือเด็กหญิงดาวก็มีหน้าที่ไล่ต้อนควายและม้าตัวโปรดของพ่อออกไปที่ทุ่งกว้าง เช้านี้ในช่วงปลายฤดูหนาว อากาศเต็มไปด้วยความขมุกขมัวไม่มีแดด แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับเด็กหญิงดาวเพราะไม่ร้อน เมื่อมาถึงทุ่งนากว้างในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยว เด็กหญิงดาวก็ล่ามควายไว้กับหลักไม้แถวนั้น ส่วนม้าก็ปล่อยให้มันหากินอย่างอิสระ ส่วนเด็กหญิงดาวก็ปลีกตัวไปหาเก็บกินหมากเล็บแมวแถวนั้น หมากเล็บแมวนี้เป็นผลไม้ป่าพบได้ทั่วไปตามเขตภาคอีสาน ซึ่งมีลักษณะเป็นพุ่มไม้เตี้ยๆ เมื่อผลสุกจะมีสีดำ รสเปรี้ยวอมหวาน เด็กๆสมัยนั้นนิยมเก็บกินกันในขณะไปเลี้ยงควาย ในขณะที่ยายดาวเพลิดเพลินกับการเก็บหมากเล็บแมวกินอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อจู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าลงมาใส่ม้าของแก เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วบริเวณ จนควายของแกกระชากเชือกที่พันธนาการมันไว้กับหลักไม้ขาด พวกมันต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศละทาง ส่วนเด็กหญิงดาวเมื่อหายตกใจก็รีบวิ่งแจ้นกลับไปดูม้าของแก ก็พบว่าม้าเพศผู้ตัวงามถูกฟ้าผ่าตายไปเสียแล้ว เด็กหญิงดาวถึงกับทรุดลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความสงสารม้าจับใจ เมื่อตั้งสติได้ก็รีบวิ่งแจ้นกลับเข้าหมู่บ้านไปบอกพ่อกับแม่ เพียงไม่นานชาวบ้านที่ทราบข่าวก็รุดมาที่จุดเกิดเหตุยังกับไฟลามทุ่ง ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ด้วยฟ้าผ่ากลางวันแสกๆในช่วงฤดูแล้งแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ชาวบ้านเชื่อกันว่ามันเป็นลางบอกเหตุว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะเข้าสู่ฤดูแล้งยาวนานติดต่อกันหลายปีจนอาจทำให้คนและสัตว์อดอยากล้มตายกันเป็นเบื่อ จากนั้นพ่อก็ได้ขอแรงชาวบ้านช่วยกันออกตามควายที่หนีกระเจิดกระเจิงกันไปจนตามกลับมาได้ครบทั้งหมด ส่วนม้าที่ตายพ่อกับชาวบ้านก็ได้ช่วยกันขุดหลุมฝังอยู่บริเวณนั้นแล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับไปทำภารกิจของตนต่อ เช้าวันต่อมาเป็นวันพระใหญ่ วิถีชาวพุทธที่ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมต่างก็พร้อมใจกันไปทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระที่วัด หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วชาวบ้านบางส่วนก็ได้มาปรึกษาหลวงตาเรื่องที่ฟ้าผ่าม้าตายเมื่อวานนี้หลวงตาเมื่อได้ฟังก็ได้ปลอบขวัญและให้กำลังใจชาวบ้านพร้อมกับสอบถามด้วยว่าชาวบ้านจัดการกับศพม้าอย่างไรชาวบ้านคนหนึ่งตอบว่าก็ขุดหลุมฝังตามปกติครับหลวงตาฝังเฉยๆหรือ หมายความว่ายังไงครับชาวบ้านอีกคนถามด้วยความสงสัยก็หมายความว่าไม่ได้มีการตัดไม้ไผ่ทำเป็นกระบอกมาสวมขาของมันก่อนฝังหรอกหรือ เปล่าครับพวกผมไม่ได้ทำแบบที่หลวงตาว่าพวกผมเพียงแต่ขุดหลุมฝังซากมันตามปกติครับ หลวงตาที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากเมื่อได้ฟังก็มีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด จนชาวบ้านถามว่าทำไมเหรอครับหลวงตามีอะไรหรือเปล่าครับ ก็โบราณท่านว่าหากม้าที่ล้มตายอย่างผิดธรรมชาติเช่นตกน้ำตายหรือฟ้าผ่าตายวิญญาณก็จะเฮี้ยนเฮี้ยนเหมือนผีตายโหงเลยแหละ ในช่วงแรกๆมันจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่ามันตายแล้วมันก็จะเดินเพ่นพ่านไปตามที่มันเคยไป การที่จะสกัดไม่ให้มันเดินได้สะดวกก็คือพวกโยมจะต้องตัดไม้ไผ่มาสวมใส่เป็นปลอกไว้ที่ขาของมันก็จะเป็นการช่วยลดแรงเฮี้ยนลงได้ ผมว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกครับหลวงตา ตอนนี้ให้พวกผมไปขุดศพมันขึ้นมา ผมคงไม่เอาด้วยหรอกครับป่านนี้ศพมันคงเน่าเหม็นไปแล้วแหละ เหม็นตายชักเลยครับหลวงตา แต่เพื่อเป็นการไม่ประมาทพวกผมขอด้ายสายสิญจน์จากหลวงตาหน่อยนะครับ อยากจะขอคนละ 3-4 เส้น เอาไว้ไปผูกข้อมือให้ลูกให้หลานที่บ้านด้วยนะครับหลวงตา หลวงตาพอจะมีให้พวกผมไหมครับ ฝ่ายหลวงตา พระผู้มีจิตเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา ก็ไม่ขัดศรัทธาญาติโยม โดยการมอบด้ายสายสิญจน์ที่ผ่านการปลุกเสกแล้ว ส่งให้ชาวบ้านเป็นมัดๆ เพื่อจะได้นำไปแจกจ่ายกันให้ทั่ว เมื่อได้ตามความประสงค์ ชาวบ้านก็กลับลา ต่างก็แยกย้ายไปทำงานในหน้าที่ของตน เด็กหญิงดาวก็เช่นกัน วันนี้เด็กหญิงดาวก็พาควายออกไปท้องทุ่งตามปกติ และหาเก็บหมากเล็บแมวกินเหมือนเช่นเคย ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับการเก็บหมากเล็บแมวกินอยู่นั้น เด็กหญิงดาวก็ได้ยินเสียงควบม้าวิ่งเข้ามาใกล้ทุกขณะ ด้วยสัญชาตญาณของเด็กหญิงดาวก็รู้ได้ทันทีว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ เพราะทั้งหมู่บ้านมีม้าเพียงตัวเดียว และมันได้ตายไปแล้วเมื่อวาน ไวเท่าความคิด เด็กหญิงดาววิ่งแหกปาก ตะโกนร้องลั่น มุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน ในขณะที่เสียงควบม้าก็วิ่งตามมาติดๆ และค่อยๆเบาเสียงลงเมื่อเข้าเขตหมู่บ้าน เด็กหญิงดาววิ่งหน้าตาตื่น เล่าให้ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาฟังด้วยน้ำเสียงสั่น ละล่ำละลักว่าตนโดนผีม้าวิ่งไล่ แน่นอนว่าชาวบ้านที่ได้ฟังส่วนใหญ่ ต่างก็พากันหัวเราะไม่มีใครเชื่อ ผีม้าที่ไหนจะมาหลอกในตอนกลางวันแสกๆ แต่ผู้ที่เป็นพ่อแม่ของเด็กหญิงดาว ก็รู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย เลยเอาฝ้ายที่ขอแบ่งมาจากวัดมาผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกสาวเพียงคนเดียว ด้วยเด็กหญิงดาวกลัวจนไม่ยอมกลับไปที่ทุ่งเพื่อพาควายเข้าคอกในช่วงโพเพของวันนั้น พ่อจึงจำเป็นต้องไปเอง ในขณะที่พ่อจูงควายเดินเข้าหมู่บ้านอยู่นั้น ควายที่พ่อจูงมาก็พากันแตกตื่น กระสับกระส่าย เหมือนจะวิ่ง เหมือนกับว่าควายพวกนั้นมันจะเห็นอะไรที่พ่อของเด็กหญิงดาวมองไม่เห็น โชคดีที่มีควายเพียง3ตัว พ่อจึงสามารถบังคับให้มันรีบเดินไปในทิศทางที่ต้องการได้ แต่พ่อก็อดไม่ได้ที่จะหันไปทางหลุมศพม้าที่ตัวเองฝังร่างไว้เมื่อวาน แต่ก็ไม่พบอะไร ตลอดทางเดินกลับเข้าหมู่บ้าน พ่อก็ขนลุกเกลียว เสียวสันหลังอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมันมีเสียงฝีเท้าม้าเดินตามมาอยู่ทางด้านหลัง เมื่อต้อนควายเข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อก็ได้อาบน้ำขึ้นเรือน ซึ่งก็เป็นเวลาที่แม่ทำกับข้าวเสร็จพอดี 2 ทุ่มทุกหลังคาเรือนก็ดับตะเกียงเข้านอน ยังไม่ทันที่จะหลับสนิท เด็กหญิงดาวที่นอนอยู่มุ้งข้างๆพ่อกับแม่ ก็เปิดมุ้งกระโดดเข้ามานอนเบียดตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่ทันที ด้วยจู่ๆหมู่บ้านที่เงียบสนิท ก็มีเสียงฝีเท้าม้าวิ่งควบไปทั่วหมู่บ้าน พร้อมกันนั้นม้าใต้ถุนเรือนก็พร้อมใจกันเห่าหอน จนคนที่นอนฟังขนลุกเกลียว ในขณะที่ใต้ถุนเรือนก็มีเสียงวัวควาย เป็ดไก่ที่แตกตื่นกระชากเชือกทำท่าจะพังคอกออกมาเสียให้ได้ เกิดการโกลาหลไปทั่วหมู่บ้าน เด็กหญิงดาวผวากอดแม่ไว้แน่น จนถึงตอนเช้า ชาวบ้านต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ชาวบ้านบางคนใจกล้าแอบดู ก็ได้มาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่า ตนเห็นเงาของม้าตัวใหญ่ มันใหญ่กว่าม้าปกติ ส่งเสียงร้องและวิ่งกลับไปกลับมา แล้วมาหยุดยืนตรงใต้ถุนเรือนของพ่อของเด็กหญิงดาวนานครู่ใหญ่ แล้วจึงหายไป คราวนี้ชาวบ้านทุกคนต่างหวาดกลัวหัวหดไปตามๆกัน พากันวิ่งแจ้นไปหาหลวงตาที่วัด เหมือนท่านจะรู้อยู่ก่อนแล้ว จึงชวนชาวบ้านตั้งศาลปู่ตาขึ้นมา เพื่ออัญเชิญวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางมาปกปักรักษาหมู่บ้าน พร้อมกันนั้นท่านก็ได้ประพรมน้ำมนต์ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แล้วแจ้งกับชาวบ้านว่า เดี๋ยวผ่านไปอีก7 วัน เขาก็จะไปตามทางของเขาแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็ให้รีบทำภารกิจให้เสร็จ แล้วรีบกลับเข้าหมู่บ้านในช่วงก่อนตะวันจะตกดินนะ และถ้าอยู่ที่ท้องทุ่งในตอนกลางวัน หากได้ยินเสียงอะไร ก็ไม่ต้องไปทัก ไม่ต้องไปให้ความสนใจ ชาวบ้านที่ได้ฟังก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จนสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไป วิญญาณม้าตัวนั้นก็หายไปไม่มาหลอกหลอนหรือส่งเสียง หรือแม้แต่ปรากฏกายให้ใครได้เห็นอีกเลย จนถึงทุกวันนี้